ไฮไลท์บันเทิง สวัสดีค่ะ คุณผู้ดู พบกับสีในไฮไลท์บันเทิง เมื่อคืนเดาหน้ากากกันถูกไหมเอ่ยสำหรับหน้ากากไซบีเรียลที่เปิดออกมาเป็นน้องจอรินโฟอีฟทำเอาพี่สีเขวไปหลายอาทิตย์อยู่นะคะเนี่ย แต่ไฮไลท์เมื่อคืนนี้ต้องยกให้หน้ากากมงกุฎเพชร หรือสาวแก้มวิชญาณี ที่โชว์พลังเสียงสมมงดีว่าเมืองไทยสุดๆ มันปังมันเลิศไม่ไหวแล้วพี่จะเชย <laughs> พี่สีขอไปหาสาวแก้มสักหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างนะกับการกลับมาเยือนรายการอีกครั้ง
สนุกมากค่ะ แล้วแบบคือวันนี้มานะคะ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็น The Mask นี่ twelve The Mask Singer สิบสอง คือดูอยู่ที่บ้าน ก็ทายได้บ้างนะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเราก็คุ้นเสียงแต่มาวันนี้มันยากมากคุณผู้ชม คือมันไม่ได้ง่าย ๆ นะ ยิ่งพอมาอยู่ในสตูอ่ะมันเสียงมันเป็นแบบเสียงสดอะค่ะ มันไม่ได้ยินเสียงเหมือนอยู่บ้าน แล้วมันได้ยินเสียงเลยอย่างเงี้ยไงมันนี้มันมีเอ็กโคมันมีแบบพลัง มันมีนู่นนี่นั่น ทายยากมากจริงๆ แต่ตื่นเต้นและสนุกมาก แล้วแบบวันนี้ลุ้นมาก คือเป็นอะไรที่เหมือนกับได้กลับมาอีกครั้งแล้วมันเหมือนได้กลับมาบ้านที่เราเคยมาประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าแต่น้องแก้มกลับมาเยือนรายการทั้งทีแปลกตาแปลกใจอะไรไปจากเดิมไหมคะ
production เก๋สมกับความทันสมัยในยุคนี้มากเลยค่ะ มีแบบมันดูมันดูแบบน่ารักด้วยแต่เท่ด้วยอะมันดูอบอุ่นขึ้นนะสำหรับแก้มอะ
ได้ร้องเพลงกับสองหน้ากากคือเลิศมากนะ ว่าก็ว่าเถอะ
เก่งมาก เก่งมากๆทั้งสองท่านเลยค่ะ ก็คือเราชื่นชมมากๆ ตั้งแต่ที่เราได้ร้องเพลงกับเขาแล้ว แล้วเนี่ยพอได้ยินแบบได้ยินสดๆเนาะเวลาเราปกติแล้วตอนครั้งก่อนหน้านี้ก็เคยได้มาเป็นกรรมการอยู่บ้าง แต่นั้นเราเสียงเราจะคุ้นกว่านี้ เพราะด้วยความที่เขาค่อนข้างอยู่ในวงที่เรารู้จัก แต่อันเนี้ยเราไม่แน่ใจเลย ก็ขอฝากนะคะ The Masked Singer นะคะ สิบสอง นะคะที่เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆสนุกสนานมากๆ แล้วก็ตอนนี้จะเข้าสู่ final แล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะติดตามกันเยอะๆ แล้วเราจะมาได้รู้กันว่าหน้ากากที่ยังอยู่เนี่ย โอ้โห แต่ละคนเด็ดมากไม่พอ เขาเป็นใครห้ามพลาดเลยค่ะกำลังสนุกสนานเข้มข้นแน่นอนค่ะ วันพุธนะคะ นี่ค่ะทางช่อง Workpoint ค่ะ
เอาเหอะเลิศมากค่ะ ใช้คำว่าเลิศสิ้นเปลืองมาก พุธหน้ามารอลุ้นรอบ final สามหน้ากากว่าคือใคร กับหน้ากากผักรวม หน้ากากทีเร็กซ์และหน้ากากเทพฮอรัส และที่สำคัญ ใครที่คิดถึงเหล่าหน้ากากระดับท็อปเตรียมกรี๊ดได้เลยนะคะ เพราะจะได้เจอแบบจุกๆ แน่นอน พรุ่งนี้สีจะพาไปเจอเจอใครซอกแซกที่ไหน รอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิง